อ๋อ ท่านกำนันมาปลูกไอ้ต้นบัก
ขยายพันธุ์
ขนุนเนาะ เอาขนุน ขนุน
ขนุนนี่จำปาดะ
เตะจำปาดะเตะ
ครับ
โอ้ พันธุ์แดงดีตัวนี้
ครับ มันจะไปดะเลยครับ
ครับ
ไม่รู้มันไปนั่นไปดะอย่างเดียวครับ
เพราะว่าท่านกำนันสำราญ มณีขาว ตำบลบ้านหว้า อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นเนาะ มาปลูกต้นไม้ ต้นไม้โครงการหยังก่อ
โครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน
โอ้ พอนะครับ งาน ครับ เอา
ไอ้เก็บผักสะเดาไว้นี่ไปกินกับก้อย
เด้ โอ้ พอดีเลย อันนี้ของนายกสมโภช ชัยธรรม เอา ท่านกำนันปลูก พ่อผู้ใหญ่ ผู้นำชุมชน ทั้ง 13 หมู่นี่ เอา สระหนองฟันกอง บัดนี้
หนองพันกอง
พันกอง โอ้ เป็นไง
ของเพิ่นมันมีต้นไม้ใหญ่
ผู้ซอย
ต้นไม้ใหญ่แล้ว มัน เด้ นั่นแล้ว
มันเต้ากะสิงามบ่ หรือว่ามันดินดีเด้
งามแล้วครับ ซุมหนึ่งเก็บผักขี้เหล็กแกงแล้วมื้อเช้านี่
เอานั่น ท่านกำนันได้ผลผลิตแล้ว ผักกระเดาแล้ว ใส่กับก้อยแล้วบัดนี้
ก้อย เราเก็บแล้ว เก็บวัตถุดิบ
ทั้งตำรวจเฮาคือเข้มแข็งแท้เนาะ แข็งตลอด โอ้นะ มาตรฐาน นี่ ถ้ายกหมู่ 1 หมู่ 11 นี่ นั่นพ่อผู้ใหญ่หมู่ 10 โอ้ มาตรฐานมาปลูก เราก็ไปประชุมต่อเด้
ครับ
มีแต่งานละช่วงนี้ งานหลาย งานหลาย
ไปปกครองงานหลาย
ครับ ไปประชุมต่อ
เอาไป
ไอ้อนามัย
เฮ็ดไปโลดไฟปกครอง ครับ